เบิ่งก่อนครับ ทางร้านก็เลือก
400 บาททุกคน มัน 30 บาท อุ้ย เป็นโซน
ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ມື້ນີ້ເມກຊິພາທຸກຄົນໄປເລາະທີ່ໜອງຄາຍ. ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະຂ້າມໄປຝັ່ງໄທ ຄືເຮົາຕ້ອງມາລົງທະບຽນ TDSC ກ່ອນ ລົງກ່ອນ 3 ມື້ເນາະ ຫຼືວ່າໃຜທີ່ຈະໄປກະຊົ່ວຄາວແມ່ນກະລົງກ່ອນ 1 ຊົ່ວໂມງກໍໄດ້ເນາະ ໄປລົງໃນໜ້າດ່ານກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເມກເລືອກທີ່ຈະລົງໄປກ່ອນເນາະ ເພື່ອທີ່ໄດ້ແກ້ໄຂອັນນັ້ນຫັ້ນນີ້. ເມກກໍລົງ ວິທີລົງກໍງ່າຍໆເນາະທຸກຄົນ ອີງຕາມຂໍ້ມູນໃນເລກພາສປອດເຮົາເລີຍເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ໜ້າເວັບກໍຈະເປັນປະມານນີ້ ຄົນນີ້ Arrival Card ຕົວນີ້ເລີຍ ກົດເຂົ້າໄປເພື່ອທີ່ຈະລົງທະບຽນເນາະ. ນີ້ມັນກໍຈະເປັນໜ້ານີ້ ຈະເປັນ Family Name ກັບນາມສະກຸນນີ້ ໃສ່ຕາມທີ່ເຂົາເຈົ້າເນາະ. ລົງແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ QR ຕົວນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ເອົາໄວ້ໄປຢືນຢັນເພື່ອ ຕມ ເພິ່ນຖາມເດີ ບາງເທື່ອເພິ່ນກໍບໍ່ຖາມ. ລົງແລ້ວກໍໄປກັນເລີຍ.
Laos city. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ການຈ້ຳກາຂອງເມກກໍຄືຜ່ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ມີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປເລາະຕະຫຼາດຄອງຖົມເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວເນາະທຸກຄົນ ມີພໍ່ ມີແມ່ ມີອ້າຍ ແລ້ວກໍມີເມກ. คุณแม่จะไปไหนคะ <laughs> ມື້ນີ້ພວກເຮົາຈະຍ່າງໄປຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ມັນໃກ້ໆໜຶ່ງ ຍ່າງໄປແປັບດຽວ ບໍ່ພໍ 5 ນາທີ. ຄັນຈ້າງລົດຕຸກໆກະ ບາງຄົນກໍຈະເອົາ 30 ບາດ 40 ບາດ ຫຼືວ່າ 20 ບາດ ກໍແລ້ວແຕ່ບຸກຄົນທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະຍ່າງເອົາ. ນູ້ນທຸກຄົນ ເຮົາຍ່າງມາແປັບດຽວກໍຈະຮອດຕະຫຼາດແລ້ວ.
ເຢ້ ຮອດແລ້ວ. ມາຍາມໃດຄົນກໍຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ເຊື່ອວ່າຄົນລາວຢູ່ນີ້ 80% ແລ້ວ.
ມື້ນີ້ກໍຄືຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າທຸກຄົນ คนเยอะมาก
ก่อนนะครับ ก่อนนะ
100
ມັນແກະຕົວໄຂ່ໃຫ້ນີ້ ລໍໜ້າບໍ່?
ไข่ทุกโตครับคุณแม่ เลือกเบิ่งก่อนครับ ทางร้านก็เลือกได้นะครับ
ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດໄດ້ຫາຊື້
สั่งอัน
ຊື້ມາບໍ່ໄດ້ກໍຍັງຢູ່.
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ
แม่ให้มา 400 บาททุกคน มาดูว่าเราจะได้อะไรวันนี้.
จะเป็นโซนเสื้อผ้า การ์ตูนตัวละ 30 บาท อุ๊ย เอาปะ อันนี้เท่าไหร่วะ 30 บาท เอาบ่ เดี๋ยวนะ นี่ตัวละ 10 บาท คนมุงเต็มเลยทุกคน
ขาย 15 บาทก็ได้นะ
มันของเด็กน้อยอะ ไม่ ไม่ มีพ่อใผเป็นคือพ่อข้อยแน่ ก็คือเลือกเครื่องโดนแท้โดนว่า อากาศฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ ตอนนี้ข้อยนั่งถ่าพ่อกับอ้ายเลือกเครื่องอยู่ เอ็นดูเพิ่นเลือกโส่งให้ลูกชายเพิ่น อากาศฮ้อนอยู่ แต่ว่าแนมเบิ่งฟ้าคือมาดำขี้หลีแท้ละบัดนี้ ทุกคนเบิ่งแหม ฝนสิตกเนาะ ฟ้าฮ้องฮึมๆ อยู่ ลมพัดบักแฮงๆ เห็นบ่ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็กำลังกู้เครื่องเก็บเครื่องเนาะ ฝนสิตกทุกคน แต่อีโตนเนาะ เลาะได้น้อยเดียวหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็หาก็ตั้งฮ้านแล้ว บางคนก็ได้เนาะ ฟ้าลมฝนสิตกซ้ำทุกคน จังหวะนี้อีโตนทั้งพ่อค้าทั้งลูกค้าทุกคน แม่ก็ยังบ่ทันได้หยังซ้ำ ได้เลาะได้น้อยเดียวหนึ่ง ได้เครื่องน้อยเดียว ยังบ่ได้เลาะทั่วซ้ำทุกคนเอ้ย ตอนนี้แม่ก็คือฮีบแข่งกับฝน ตอนนี้ย้านฝนตกแฮง ก็คือคว้าหยังได้ก็คือคว้าก่อนเนาะทุกคน เลาะซื้อเครื่องซื้อหยังเนาะ ฟ้าวย้านฝนตก อีแม่เพิ่นก็แล่นไปใส่อาหารทะเลก่อนเลย <laughs> ตอนนี้แม่ก็เลาะลงมาทางโซนด้านทางลุ่มฟากนี้ทุกคน นี่ก็จะขายอาหารการกินบักหลายอย่าง มีแนวตาแซ่บเนาะ
นี่สอง แล้วก็นี่สอง แล้วก็หนึ่ง ตอนนี้พวกเขากำลังแข่งเวลากับแข่งกับฝนทุกคน ฝนสิตกแล้ว ต้องฟ้าวซื้อฟ้าวไป เลาะหลายก็บ่ได้
คนละราคาติ
25 บาท
คนละราคา
ชาไทยชีส 40 บาท แก้วใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วยคุณ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะทุกคน ตกยิบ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  คนลาวเยอะมาก มีแต่รถคนลาว ยังไม่ได้มา มันก้นนี่พอเด้ คนละฟากเด้
เก่งหลาย
ผ่านแล้วจ้า กลับบ้านได้ ตอนนี้ฝนตกทุกคน กำลังย่างแข่งฝน ใกล้จะฮอดรถแล้วแหละ ฝนตกจ้า ว้าว ฟ้าร้อง อร่อยอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วทุกคน นี่คือของที่เราได้มา ยังไม่รวมกับของที่อยู่ในติกน้ำก้อน ໝາກມັງຄຸດ 4 โล 100 ເນົ່າບໍ່? ຟາຍມາເປີດເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ເນົ່າຫວາ? ໃສ່
ເນົ່າ
ເນົ່າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອີ ໜອນ.
Thanks for watching. Please subscribe.